วันนี้พวกเรามาปฏิบัติงานติดตั้งระบบสายเมนเข้าเครื่องจักรให้กับโรงงานอุตสาหกรรมโรงงานหนึ่งนะครับ ซึ่งระบบความปลอดภัยก็ต้องเข้มงวดมากการแต่งกายต่างๆ ก็ต้องเป็นตามมาตรฐานของโรงงาน ในเป็นที่ผู้ว่าจ้างเรานะครับ ส่วนการปฏิบัติงานวันนี้ก็จะเป็นงานติดตั้งระบบสายเมน ระบบสายกำลังเข้า ตู้ stabilizer นะครับที่ควบคุมเครื่องจักร เพราะว่าเครื่องจักรเองต้องการ คุณภาพของระบบ ไฟฟ้าค่อนข้างจะสูงนะครับ อันนี้ก็วันนี้ก็ รับงานเป็นวันที่2แล้ว แต่ว่าพรุ่งนี้เครื่องจักรชุดนี้จะต้อง จ่ายไฟได้นะครับ ซึ่งเรา ปฏิบัติงานอย่างเร่งด่วนนะครับ งานนี้เพิ่งได้รับมาเมื่อวานก็รีบดำเนินการจัดการให้ลูกค้าเลยครับ ก็คาดว่าก็อาจจะเย็นหน่อย แต่ว่าน่าจะเสร็จทันที่ลูกค้าต้องการนะครับ ขอบคุณครับ